จ้ะลูก เจฟคนเดียวใช่ไหม มีผู้บอกไหม
เจฟเดี๋ยวพี่อ่าถามเรื่องงานของหนูเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะมีแบบว่า
เจฟรอแป๊บนึงนะลูก
gossip ไอ้ถามเรื่อง
Gossip ผมไม่มีเรื่องอะไร gossip มัน
เรื่องเรื่อง
โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์ทุเรียน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออ
เนี่ยเออโปรเจกต์ทุเรียนเนี่ย
ได้ใช่ไหม
ได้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 
แต่ก็คือต้อง on หลังยี่สิบเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ครับ
แป๊บแป๊บนึงนะเรียบร้อยไหม
เอาเลยไหม
พร้อมนะ โอเคนะคะทุกท่าน ไปเลยจ้ะ
อ่ะไปเจฟจ๋า
ครับผม
อ่ะโปรเจกต์นี้ค่ะ
เจฟชาเตอร์
พี่เจฟ
ครับผมก็ SpaceShuttleNo eight นะครับผมก็จะเป็นเอเชียทัวร์ที่เราไปกันทั้งหมดหกเมืองนะฮะก็จริงๆเราเคยแบบ เกิดมาหลายรอบแล้ว มันก็จะมีจำนวนแบบต่างออกไปหลายครั้งนะฮะก็ตอนนี้ก็สรุปมาแล้วฮะก็จะเป็นหกเมืองนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อ <coughs> จะเป็นทัวร์หนึ่งที่เอ่อเราได้ไปแบบ เล่นที่เป็นแบบโชว์ของตัวเองจริงๆนะในในในเมืองแต่ละเมืองจริง ๆ แล้วก็เป็นโชว์ที่ดีไซน์มาในในแต่ละเมืองจริง ๆ อะไรเงี้ยผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อ่าจะเป็นโชว์ที่คอนเซ็ปต์เดียวกับอ่าอัลบั้มที่ใกล้จะปล่อยด้วย เพราะฉะนั้นก็จะลิงก์กันหมดครับ
อืมอย่างหกเมืองนี้
ทำไมจะไม่เลือกของเมืองนี้มา
อืม
เอ่อก็จริงๆผมรู้สึกว่า คือในหลาย ๆ เมืองเราก็เคยไปมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วหลาย ๆ เมืองเราก็ยังไม่เคยไปแต่มันอยู่ใกล้ ๆ กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าบางครั้งตอนผมไปที่แบบเอ่อ
อ่า
World Tour ตอน KinnPorsche อะไรเงี้ยเราก็ได้ไปแตะๆมาบ้างแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทัวร์เราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราอยากจะไปแบบแต่ละเมืองด้วยทัวร์ของเราเองเอ่อในในในโชว์ของเราเอง
อ่า
เราคัดด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
มันแตกต่างกันไหมอะคะแต่ละที่มันแบบ
แต่ละเมืองคือ
อืม
เหมือนกันหรือว่าต้องมี
เอ่อผมว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาจะมี energy ที่ต่างกันอยู่แล้วเขาจะมี
อืม
energy ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อจากที่สัมผัสครั้งที่แล้วอ่ะก็เขาก็จะมี energy นะบาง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 เอ่อบางเมือง บางเมืองเขาก็จะมีความแบบ enjoy แบบเงียบๆบางเมืองก็จะมีความแบบครึกครื้นกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยความที่แต่ละเมืองก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็
อืม อ่า
สนุกอ่ะมันมีเสน่ห์ของมันอะไรเงี้ย
แสดงว่าแต่ละเมืองจะต้องมีโชว์ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกัน
เออผมปกติผมเวลาไปโชว์แต่ละเมืองผมจะมี แบบบางเพลงอยู่แล้วที่ที่ร้องต่างออกไป
อืม
เออมันอาจจะเป็นเพลงที่เขาคุ้นหู
อืม
หรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออเราเราแบบมัน connect กันอะไรเงี้ยผมก็จะก็จะมีอะไรแบบนั้น
line up ที่มันจะเลือกขึ้นมาเพื่อมันจะไปลิงก์กับอัลบั้มของเราจะเป็นยังไงฮะเจฟ
เอ่อจริงๆความ connect กันระหว่างอัลบั้มกับทัวร์มันคืออยู่ในเรื่องของคอนเซ็ปต์
อืม
เอ่อ Special Number eight อะไรเงี้ยที่ที่แบบถ้าสมมุติว่าใครได้เห็นตัวที trailer ไปจะแบบถ้าไปแกะดูอะในแต่ละ piece อะมันคือ element บางอย่างที่ผมใส่เข้ามา
ที่เราแอบใส่ไว้
ใช่อย่างเห็นค้อนเปื้อนเลือด
อ่า
อ่า
เราจะเห็น ตัว sunshine ที่ที่ปรากฏตัวในดิมดินอะไรเงี้ยซึ่งแต่แต่ในนั้นนะมันก็จะมี subtext แล้วก็จริงๆมีเรื่องราวที่ อ่าซับซ้อนแล้วก็อ่าถ้าเขียนออกมาเป็นหนังสือก็คือมันจะเป็นเป็นแบบเยอะอยู่ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ทำให้ละเอียดรอในการ สร้างคอนเซ็ปต์มันนะเจฟ
ผมรู้สึกว่า มันมันเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเนาะผมรอมาสิบปี เพื่อจะได้ออกอัลบั้มนี้แล้วก็ได้มีทัวร์นี้อะไรเงี้ยผมอยากทำให้ทุกอย่างมันมันไม่ได้ผ่านไปผ่านไปอ่ะมันอยากมันต้องมีแบบคอนเซปต์ของมันที่ connect กันแล้วเราทุ่มทั้งหมดให้กับมันในแต่ละชิ้นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่าง connect กันทุกอย่างต้องเป็นแบบ masterpiece ในทุกๆอันจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้ดีไซน์เองป่ะ
เจฟลง
ใช่ครับใช่
ทุกอย่าง
เจฟลงมือทุกขั้นตอนเลยสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่ครับ ใช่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 ผม <laughs> ผมชอบคือคือถ้าสมมุติว่าเราเรา คุยให้คนอื่นฟัง บางทีเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะไรเงี้ยเราต้องบางทีผมเขียนออกมาเป็นเรื่องทั้งหมดเลย แล้วก็คุยอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยเออหรือว่าเอ่อบางอย่างอย่าง visual อะไรบางอย่างที่บางทีเขาต้องเอาจากเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่เขาจะแบบเข้าใจได้เลยอะไรเงี้ยเราต้องเล่าแล้วก็ถ่ายทอดทุกอย่างที่เรามีในหัว ให้มันเกิดมาเป็นภาพให้ได้
ณวันนี้ภาพทุกอย่างมันชัดเจน
ครับผม
อืมมันเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของตัวเจฟเอง
แล้วผมตื่นเต้นมากเลยนะเอ่อผมนี่เป็นทัวร์ที่เรียกว่าเป็นทัวร์ของตัวเองที่ใหญ่ที่สุด
อืม
เท่าที่เคยทำมา แล้วก็เป็นทัวร์หนึ่งที่เราก็จะต้องดีไซน์ทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับความเป็นคอนเซปต์ ครั้งนี้แล้วเป็น Life on Saturn มันคือการที่แบบเหมือนเป็น take off take off ไปที่ดวงดาวเสาร์อะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นความเป็นแบบตั้งแต่เด็กจนโต จนจนปัจจุบันอะไรเงี้ย อันนี้มันจะเป็นตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อน อนาคตมันคือสิ่งที่ไม่รู้มันคือ Saturn to unknown อะไรเงี้ย ถ้าเห็นในในตั๋วใน trailer ก็จะเขียนว่า Saturn to unknown อะไรเงี้ย ก็คือไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในทัวร์อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ผมตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าก็รู้รู้สึกชอบที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
เปิดเริ่มเปิดเมืองแรกเริ่มเริ่มเปิดทัวร์แรกที่ประเทศไหนอะเจฟ
ใช่ เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็นไทเป
ไทเปก่อนเลยแต่จะมาปิดที่เมืองไทย
ใช่ใช่ ใช่ไปปิดที่ไทย
เมืองไทยจะมีความพิเศษแตกต่างจากเมืองอื่นไหมฮะ
เอ่อเอ่อมามาปิดที่กรุงเทพก่อน
ครับกรุงเทพนะฮะ
มาปิดที่กรุงเทพเอ่อ <coughs> ก็จะมีด้วยความ capacity มันอ่ะมันจะเป็น capacity ที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุด
อะไร ยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้ถามเลยนางบอกแล้วนะเมื่อกี้
เอ่อแล้วก็ เอ่อ มันจะเป็นการดีไซน์โชว์ในแต่ละอันเนี่ยจะมีเพลงที่เยอะกว่า
เดี๋ยวถาม
ที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ production เราสามารถเพราะมันเป็นเป็นบ้านเมืองเราเนาะ
อืม
อ่าฮะ
เราก็จะ
ได้เต็มที่หน่อย
ใช่ใช่ก็จะแบบดึงมาได้ง่ายอะไรเงี้ย
อาจจะปิดสมความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
มันเป็นก้าวแรกเลย
อะไรนะครับ
ปิดสมความยิ่งใหญ่
ใช่ใช่ครับผม
เออระยะเวลาในการทำทัวร์ในครั้งนี้ของเจฟอะค่ะมันนานยาวนานขนาดไหน
ประมาณสองเดือนครับสองเดือนใช่ใช่ใช่
สองเดือน
ถ้าแทบไม่ได้พักเลยนะ
ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้พัก
ไม่มีไม่มีเลย
ก็ผมชินแล้ว
สองเดือนนี้เราจะ
ครับผม
plan ยังไงฮะในการ ทำทั้งหมด
เอ่อจริงๆอ่ะมันต้อง plan ล่วงหน้าแหละครับแล้วว่าเพราะว่าจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ challenge มากๆเลยก็คือช่วงระยะเวลาที่กุมภาเออไม่ใช่เอ่อ December กับ January อะก็คือธันวากับมกราผมต้องถ่ายหนัง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ challenge ตรงว่าผมต้องมีเวลาซ้อมมีเวลาให้กับทัวร์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ในเวลาที่ถ่ายหนังก็จะต้อง back and forth กับทีมเรื่องของโชว์ต่างๆทั้งหมดด้วย
ก็โหดอยู่นะ
โหดมากครับ ครับผม
ถือว่าเป็นก้าวแรกเลยไหมเพราะเราเคยบอกว่าเราอยากมี World Tour ตอนนี้มันเป็นเอเชียเอเชียทัวร์แรก
ใช่ใช่ ใช่ผมว่านี่เป็น step ที่สองแล้ว เพราะว่าครั้งแรก
คือเรา
Life on Saturn มันคืออันหนึ่ง
คืออะไร
อ่ะ
อันนี้คืออันสอง
อ่า
เอ่อแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ก้าวถึงตรงนั้น แต่ว่าเรา plan ว่าอาจจะมีแบบเพราะเราเป็นหลายประเทศมาแล้วอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบบราซิลอะไรเงี้ยที่เราไปมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ่อในประเทศที่อยู่ฝั่งตอนที่เป็นแบบไกลๆอะไรเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะไปเล่นอะไรเงี้ยผมก็ก็ก็เลยแบบว่าเออถ้าสมมุติว่าเรามี world tour จริงๆเราก็ก็อยากจะไป
อืมเรื่องโชว์คงไม่น่าห่วงเหมือนกันเรื่องของ costume ต่างๆของตัวเจฟด้วยแฟนๆก็ข้าง
อ่า ตัวเจเจเป็นไง
แฟชั่นใด
แฟชั่นคาดหวัง
ผมอาจจะไม่มีชุดเลยก็ได้นะครับ
แฟนๆคาดหวัง โอ้
โอ
ๆอุ้ย
้
ได้เหรอดีนะ
ได้ได้นะพี่ไม่ติดนะ
พี่ติดมากเถอะ
อ่ะจริงๆเราเรื่องเรื่องไปลงลึกไปถึงเรื่องของ
ครับผม
แฟชั่น
แฟชั่นด้วยเลยไหมฮะ
ก็ก็จริงๆ คือแฟชั่นเป็น element หนึ่งในในในตัวของของผมอยู่แล้วเอในทุก
อ่าฮะ
เอ็ม วี จะมีมีความเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะฉะนั้นอะเรื่องเรื่อง costume ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยครับมันก็จะมีแล้วแต่ผมผมว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมอะคือเรื่องของโชว์มากกว่า ที่จะทำยังไงให้มันต่างจากเป็นสิ่งที่แบบทุกคนเคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วแล้วสอดคล้องกับอัลบั้มด้วย
อืมอย่างอย่างในโชว์ใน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  world tour ครั้งนี้จะมีเพลงใหม่หรือว่าอะไรออกมามั้งไหมฮะ
เอ่อมันจะเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มที่กำลังจะปล่อยนั่นแหละครับผมก็จะเป็นเพลงที่ทุกคนยังไม่เคยได้ยิน
จะฮะ
บางเพลงไม่ได้ออกมีไม่ได้มี เอ็ม วี ด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นเพลงที่เอ่ออยู่ในอัลบั้ม
อืม
เฉยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ อยากจะปล่อยให้มันก่อนที่เราจะออกไปทัวร์เพราะว่าเขาจะได้ฝึกร้องครับ
อ่า
อัลบั้ม
อัลบั้มนี้มันมีกี่เพลงยังไงเจฟ
อันนี้ อันนี้เป็นตัวแทนพี่ขาวครับ <laughs> มาทวงงาน <laughs> ก็ตอนนี้เพลงที่เก้าแล้วเพลงที่เก้าผมส่งเพิ่งผมเพิ่งส่ง
อ่ะเพลงที่เก้าแล้ว
demo ไปเมื่อวานเพลงที่เก้าเหลืออีกประมาณสามเพลง
อ่า อ๋อ
ก็พยายามเร่งอยู่พยายามเร่งอยู่ตอนนี้ก็
สิบเอ็ดเพลง
ปล่อยหมดก่อน world ก่อนเกิดก่อนทัวร์แน่นอน
สิบสิบเอ็ด
ได้ถ้าสมมุติว่าปล่อยไม่หมดไม่อัลบั้มไม่ไม่ทัน ผมแอบปล่อยเอง
ไม่เราก็ต้องออกเป็นอัลบั้มก่อนเลยไหมที่พูดเป็นเป็นเปิดอัลบั้มก่อนเลย
เอ่อจริงๆอยากให้มันออกมาเป็นอัลบั้มเลยเพราะว่ามันจะเป็นภาพเดียวกันทั้งหมดอะไรเงี้ยทั้งทั้งตัวทัวร์แล้วก็ทั้งอัลบั้มด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืมอัลบั้มนี้ประกอบด้วยเพลงไทยกี่เพลงเพลงสากลกี่เพลงไงเจ
โอ้เอ่อผมบอกถึงขนาดนั้นไม่ได้แต่จะหมดจะมีทั้งหมด สิบสอง เพลง
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี Eng version ของของแต่ละเพลงด้วยที่ไม่ได้รวมใน สิบสอง เพลง
เพลงอ๋อ
โอ้
กว่าจะมาเป็นทัวร์คอนเสิร์ตค่ะเส้นทางสิบปีอะไรเป็นแรงผลักดันให้แบบเจฟเดินทางถึงจุดนี้ได้คะ
ไปอยู่
จริงๆ น่าแปลกมากที่ผมอ่ะคือ ไร้แก่นสารมากในสิบปีนี้ คือผมว่าทำไปโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องแบบทำอะไรให้สำเร็จเลย แค่รู้สึกว่าผมชอบร้องเพลง แล้วผมชอบแบบคอนเสิร์ตผมแบบบางทีแบบ ชอบ produce เพลงอ่ะชอบทำทำไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ มันก็เหมือนแบบ สิ่งที่มันระหว่างทางมากกว่าที่มัน inspire ผมนะอย่างเช่นแบบ ตอนที่ผมจำได้ว่ามันหนึ่งปีก่อนหน้าเนี้ยเพลงมันเลยแบบผมได้เห็นคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเออเราหายจากซึมเศร้าเลยอ่ะเพราะว่าเราฟังเพลงหรือว่าเรานอนไม่หลับมาเลยเป็นปีแล้วเราฟังเพลงแล้วเรานอนหลับอะไรเงี้ยเอออะไรพวกเนี้ยมันเป็น element ที่ทำให้ผมอ่ะกลายเป็นว่ามี purpose ในการทำงานเฉยเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เรา อยากทำอาชีพนี้เพราะเราอยากให้คนที่เขาได้ได้ฟังงานเราอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีความรู้สึกที่ดีขึ้น หรือว่ามีชีวิตที่แบบมีความสุขขึ้นอย่างน้อยนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่ะอ่ะ มีอะไรไหมให้เขาฝาก
ฝาก ฝากแฟนๆค่ะ
ฝาก สำหรับ
กับทัวร์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมก็นะฮะก็เป็นทัวร์ ที่เป็นแบบว่า เรียกว่าใหญ่ที่สุดของของผมเลย
อันนั้น
แล้วก็เราไปกันด้วยกันหกเมืองนะฮะ
อันนั้นจะมันจะไม่อยู่ในส่วนของ gossip แต่ที่เขาพูดเวทีเมื่อกี้
เป็น ถ้าใครอยู่ใกล้ๆตรงไหนก็แวะมาตรงนั้นนะครับผมแล้วก็
ไป จีน เมื่อกี้เขาพูดบนเวทีแล้ว
เป็นทัวร์ที่เราแบบดีไซน์ทุกๆอย่างให้มันสอดคล้องแบบมันจะมีdetail ในทุกๆอย่างจริง แล้วก็เชื่อเลยว่าเป็น
เดี๋ยวเอาเรา เอาเรื่องเรื่องที่จีนก่อนก็ได้
โชว์ที่แบบ ผมผมอะอยากให้มันเป็น masterpiece ในทุกช่วงของโชว์เพราะฉะนั้นอะจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้น แล้วก็น่าติดตามแน่นอนครับผม ก็จะมี
คือต้อง
การขายที่มันแยกกันนิดนึงก็ต้องอาจจะต้องติดตามนิดนึงว่าเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยจะไปขายอยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด แต่จะมีpresale วันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับสามสิบเอ็ด มกราแล้วก็ที่อื่นเนี่ยจะผมถ้าเริ่มขายจริงๆเนี่ยจะเป็นวันที่
ร้องร้องร้องดี่
ที วันที่เจ็ดธันวาครับผมที่เมืองอื่นจะเป็นวันที่เจ็ดธันวาครับผม
จะจองตั๋วได้ทางไหน
เอ่อได้ทาง Live Nation Thai Ticket Major หรือเปล่า
เออ ประมาณนั้นเลยเจ๊
อย่าถามผมเลยผมงง
ติดตามช่องทางของเจฟแล้วกันเนาะ
อ่า
อ่ะอ่ะเจฟค่ะคนไทยคนแรกที่จีนกับ
อ่ะโอเค
เออ
เออรางวัลครับ
เออ รางวัล ได้คว้ามาสองรางวัลเลย
ก็ เออผมผมไม่คิดว่าผมจะมาอยู่ถึงจนถึง
อืม
ตอนจบเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆผมเอ่อคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคอนเซปต์รายการตอนแรกมันเป็นยังไงอ่ะเราไปโดยที่
อ่าฮะ
ผมก็ช็อกไปตั้งแต่ตอนที่คุยกับ director แล้วว่าแบบมันไม่มีเพลงสากลแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเราแบบกะเราแบบจะแบบมาลองเขาเรียกอะไรอ่ะให้เขาได้เห็นงานศิลป์ของเราอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าพอเข้าไปปุ๊บมันก็กลายเป็นงานศิลป์เรา แต่ในแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนผมก็ไม่เคยเห็นเป็นภาษาจีน เป็นการเต้นเป็นการแสดงละครเวทีภาษาจีน ต้องร้องไห้ไปด้วยขณะที่ต้องยิ้มเราก็ต้องร้องภาษาจีน โหมันแบบ challenge ตัวเองมาก
แล้ว แล้วใครเป็นคนชวนเราใครไปตัดสินใจไปยังไงไปร่วมโปรเจกต์นี้ได้ยังไงเจฟ
คือผมงงชีวิตมากผมอะมัน <laughs> คือเขาชวนผมมาโดยที่ผมก็ดูแบบไปสองเทปไปดูแบบดูแค่โชว์อะไรเงี้ยเฮ้ยเขาโชว์อลังการมากเลยอะ
อ่า
อืม
เป็นเวทีหนึ่งที่เรียกว่า top three ของของจีนเลยที่ว่าใหญ่ top three แล้วก็ เฮ้ยทำไมเขาโชว์แบบยิ่งใหญ่จังเลยอยากอยากจะไปแบบไปเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็มีเตือนๆมาบ้างว่าเอออย่าลืมเรียนภาษาจีนไปนะอะไรเงี้ย พอไปถึงปุ๊บโอ้โห ก็คือผมก็คือเป็นคนคนไทยที่พูดภาษาจีนไม่ได้และ connect ไม่ได้แล้ว ดันไปเป็นกัปตันทีมอีก
อ่า
เออมันยิ่งแบบว่า challenge ไปใหญ่เลยอะไรเงี้ย
ภาษาอังกฤษช่วยเราได้บ้างไหมฮะ
ภาษาอังกฤษช่วยเราได้ในเวลาหนึ่ง
อ่า
<laughs> แต่บางทีเวลาคุยกับ director เขาก็พูดภาษาอังกฤษแต่ไม่ได้คล่องมากอะไรเงี้ยหรือว่าลูกทีมอะไรเงี้ยที่ไม่ได้คล่องมากอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้ภาษาจีนแบบงูปลาปลาของผมในการสื่อสารไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่มีล่ามไม่มีล่ามเป็นตัวช่วยเลยเหรอ
แล้วก็เราก็สื่อ
มีแค่ตัวแปลที่เป็นแบบแปลให้ฟัง แต่จะสื่อสารออกไปนั้นไม่มี
อ๋อ ต้องเป็น ต้องเป็น
<laughs> เพราะฉะนั้นเราจะมีผมจะเก่งในเรื่องของ
อ๋อ
physical language มาก
อ่าอ่าภาษาอะไร
อ่าใช่
ภาษามืออย่างเงี้ย
เพราะ
ภาษามือ
อ่าใช่แบบเห่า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 ตลอด
เออ
<laughs> ผมเห่าตลอด
มันมันมันโหดไหมแต่ละด่านที่ในการแข่งขันเจ๊
เออ โหดมาก คือผมนึกว่ารอบรอบเต้นนี่คือโหดสุดแล้ว มันจะไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้ว รอบต่อไปละครเวทีจีนที่เป็นแบบร้องภาษาจีน เราต้องจำ blocking แล้วผมว่าคือยากคือตรงที่ว่า blocking เปลี่ยนทุกวัน
อ๋อ
สมมุติว่าอันนี้แบบไปเล่นเวนเวทีแล้วมันแบบยังใหญ่ไม่พอ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปทำตรงนี้นะ แล้วผมอ่ะผมต้องจำเนื้อเพลงที่มันเพิ่งเพิ่มมาด้วย แล้วก็บอกกับ blocking บอกอะไรเงี้ยยากมาก จริงๆอันนี้เป็นอะไรที่ challenge ที่สุด และเหนื่อยที่สุดในชีวิตที่ครั้งหนึ่งที่เคยทำเพราะว่ามันต้องบินบินไปบินกลับอะไรเงี้ย
ภูมิใจไหมฮะกับสองรางวัลที่ได้มา
เราภูมิใจมากเลยนะ แล้วก็แต่สิ่งที่ภูมิใจมากกว่าคือ ผมมันไม่ค่อยได้มีโอกาสได้แบบ ไปอยู่กับเพื่อนๆแบบสามสิบกว่าคนอะไรเงี้ย ในที่แบบได้ relationship จริง ๆ อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพอเราโตขึ้นอ่ะเราก็จะไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบมัธยมที่อยู่กับเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยเหมือนครั้งนี้มันได้กลับมาเป็นเด็กมัธยมอีกครั้งที่แบบอยู่กับเพื่อนๆได้ bonding ได้แบบมีเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ยคือตอนนี้รู้สึกว่าไปเมืองจีนก็คือมีเพื่อนอยู่ทุกเมืองเลยอ่ะ
อืม
เราแสดงได้เพื่อนคนจีนมาเยอะ
เออ ใช่ <laughs> คือแบบเพราะไปไปตรงนี้ก็คือสามารถโทรหาคนนี้ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันอบอุ่นมากเลยอะไรเงี้ยแล้วคือคุณคุณตาผมอะเป็นเป็นคนจีนที่เอ่อมามาที่ไทยตั้งแต่เด็กแล้วเขาไม่ได้มีโอกาสไปกลับไปที่จีน แล้วเขาก็เสียชีวิตที่ไทยอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการเติมเต็มความฝันเอาความฝันของคุณตากลับไปที่จีนใช่
โอ้ตามไป
อืมการไปครั้งนี้ถือว่าภาคภูมิใจแล้วก็ยังมีฐานแฟนคลับของที่โน้น
ครับ
เที่ยวเออ
เพิ่มขึ้นอีกด้วย
ใช่ใช่เออผมก็เขาเข้ามาทุกรอบเลยนะเพราะว่าจริงๆบางทีเขาอยู่คนละเมืองอ่ะ คือไปถ่ายที่ฉางชา แต่บางทีเขาอยู่ปักกิ่งนู่นอยู่นี่นั่นมั่งเราการที่บินมาคือมันมันก็ต้องมีเงินอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องมา support ตรงนี้แต่เขามาทุกรอบเลยทุกครั้งที่ไปมีคนมารับที่ airport ทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ขากลับก็มีคนมาส่งทุกครั้งอะไรเงี้ยก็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 ขอบคุณจริงมันมันเป็นอะไรที่แบบตื้นตันมาก
เออ ขอบคุณนะ
ไปรอบหน้าสนามบินแตกแล้วนะคะ
เออ
คุณเจมส์
ทำไมอะกระเบื้องมัน
เออ เราก็เล่นมุก
เจฟแล้วแล้วทีนั้นเขาเรียกเจฟว่าอะไรคะ
อืมที่นั่นเขาเรียก
เขาเรียกว่าเขาเรียกหลัวจาฟูครับผม
อ๋อ
คือคุณแม่คือแซ่ล้อ
อืม
เออคุณแม่ชื่อปานีแซ่ล้อห้ามมาล้อผมนะ เออคุณแม่ปานีแซ่ล้อแต่ว่าคือพอมันเป็นชื่อจีนอ่ะพอมันเป็นล้อมันเป็นแซ่หลัว
อ่า
พอหลัวปุ๊บก็เจฟฟูก็คือเจฟ
อ่า
ที่เป็นภาษาภาษาไทยแปลว่าเจฟเลย แต่ว่าคือความหมายของคำว่าเจฟฟูมันคือแบบเหมือนประมาณว่าพี่สะใภ้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเออก็จะมีความคนคนจีนก็จะงงทำไมตั้งชื่อตัวเองว่าพี่สะใภ้อะไรแต่ว่าคือว่าเจียฟูอะไรเงี้ยหรือว่าเจฟฟู
เจ็บ
อ่ะอีกเรื่อง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเพลงทำงานได้ดีมากเลยของพีพีเส้นเรื่องเดิม
พีพี
ครับผม
อ่ะกับผลงานชิ้นนี้เป็นไงเราในฐานะแบบเป็นคนแต่งคนทุกอย่างเลย
โอ้ก็ภูมิใจภูมิใจแล้วก็จริงๆน้องถ่ายทอดด้วยดีด้วย มันมันจริง เราคุยกันมาเราก็ยังไม่เห็นภาพจนจนกระทั่งพีพีร้องเรารู้สึกว่าเออมันเป็นพีพีจริงๆอ่ะเพลงนี้มันแบบเรารู้สึกว่าเรา accomplish ในการที่เราแต่งเพลงที่แบบเหมาะกับตัวของคนร้องเอ่อเพราะว่าผมจะชอบโดนด่าว่าแบบแต่งเพลงให้คนตัวเองร้องอย่างเดียวอะไรเงี้ย เออเราสามารถทำได้เลยเว้ยเราแต่งเพลงที่มันเหมาะกับคนที่เขามาร้องจริงได้อะไรเงี้ยเออแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าแล้วเพลงทำงานได้ดีด้วย
อ่า
ก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ่อยผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์บ่อยแล้วก็เป็นเป็นเพลงหนึ่งที่ต่างจากไวท์ที่พีพีทำเป็นปกติก็ขอบคุณที่ให้โอกาสให้ผมได้สร้างสีสันในในในงานเพลงของพีพี
แล้วเราคุยเขายังไงฮะถึงได้แบบ moment นี้ออกมาเป็นเป็นเพลงู
จริงผมด สัมภาษณ์น้องด้วย เรื่องความรักอะไรเงี้ยก็ดูเรื่องความรัก เพราะว่าอยากรู้ว่า
เออเราก็ขยี้
เป็นยังไงนะ
เออ
อ๋อ เป็นคนเหงาเหงาหน่อย
อืม
เออ แบบผิดหวังบ่อยอ่ะโอเคโอเคซึ่งก็แบบก็เลยกลายเป็นว่ามาถามพี่พีว่าเออเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าแบบอะไรเงี้ย ก็คือเล่ามาเล่าเล่ามาก็อ๋อโอเค มันมันเหมือนแล้วเขาเหมือนเขาพูดอะไรสักอย่างอ่ะพี่เบลหรือใครสักคนพูดว่ามันเหมือนละครเลยนะ
อืม
ที่มันแบบจบแบบคล้ายๆเดิมอะไรเงี้ยเออผมก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนเส้นเรื่องเดิมอ่ะที่มันยังไงก็จบเหมือนเดิมทุกทีอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
อืม กับการ
ชื่อเพลงนี้เราเป็นคนตั้งเลยไหมฮะเราเป็นคนตั้งเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
กับการที่จะทำเพลงให้ใครคนหนึ่งมันมันค่อนข้างยากแล้วทำไมเจฟถึงแบบ
ยากครับ
ยากมาก
เอาพีพีเป็นเบอร์หนึ่ง
คนเรื่องเลย
คือผม produce ให้คนน้อยมาก เพราะว่าผมคือทำอัลบั้มตัวเองด้วย
อืม
แล้วมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบไปโฟกัสงานเพลงอะไรเงี้ย เพราะเวลาเราทำเราก็อยากจะลงไปทำเราไม่แบบให้คนอื่นทำให้อะไรเงี้ย เออแล้วก็พีพีเป็นจริง ๆ เป็นเป็นน้องที่น่ารักมากๆ แล้วก็เราก็รู้จักมาประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เออผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนมี character ที่น่าสนใจมากๆ เออแล้วก็ เหมือนในความที่เขาแบบ strong มากๆ แต่เขามีความอ่อนแอภายในอะไรเงี้ย ผมอยากจะเล่าส่วนนี้ผมเห็นในสัมภาษณ์หลายๆครั้งอะไรเงี้ยเออเขามีความ strong แต่ว่าอยากเราอยากจะเล่าในมุมที่เขาอ่อนแอบ้าง
อืม
แสดงว่าเราก็ติดตามชีวิตพีพีเหมือนกัน
ก็ติดตามชีวิตพีพีเอ้ยมันดูมันแปลกๆนะ
หมายถึงว่าติดตามผลงานอะไรอะไร
หลัง
เออ
อะไรเออ
เออ
หลัง
ดูเป็นหลินปิงไงพี่
หลังจากเพลงมาประสบความสำเร็จอย่างดีได้มีโอกาสได้คุยกับน้องไหมครับว่ากับพีพีมั้ง
ก็จริงๆได้ได้ได้แบบแตะๆบ้างแตะๆบ้างตามตามตามงานอะไรเงี้ยแล้วก็เออจริงๆที่ได้รู้ข่าวเรื่องคุณแม่อะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกแบบให้อยากให้กำลังใจก็เลยพิมพ์ไปให้กำลังใจน้องด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบเออมันยากมันยากเพราะว่าโอ้ถ้าเป็นแม่เราผมก็ทำแบบเขาไม่ไหวผมไม่เข้มแข็งขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออเขาเข้มแข็งแล้วก็เก่งมากจริง
อ่าเนี่ยฮะ
พอเพลงมาทำงานได้ดีอย่างนี้ติดใจอยากจะเอาซิงเกิลต่อๆไป
เออคนอื่น ไปเลย
ให้กับเขาอีกไหมคะหรือว่า
ตอนนี้ผมผมหยุด produce ไว้ก่อนตอนนี้ช่วงนี้
เออ เอาตัวเองก่อนตอนนี้
เอาเองแบบ
คือเอาว่าผู้บริหารตามงานผมกลางงาน press con เนี่ยคือ
เออ
<laughs> ยุ่งแล้วนะฮะก็คือก็คือตอนนี้ทำอัลบั้มตัวเองก่อนรีบรีบทำอัลบั้มตัวเองก่อน แต่ว่า produce อาจจะพักแป๊บหนึ่งก่อน
เอเชียทัวร์ของเราจะมีจะชวนเขามาเป็น guest ไหม เดี๋ยวที่เมืองที่เมืองไทยที่
เออในที่
ผมยังไม่
เบงกอก
กรุงเทพ
ได้คิดเรื่อง guest แต่ว่าเดี๋ยวรอดู
เอ
อ่าอาจจะต้องมีบ้าง
ว่ามีใครบ้างว่า
อ
ที่บ้านที่บ้านเราอาจจะมีบ้างต่างประเทศมีไหม
มีใครบ้าง ครับผม
ลุ้นเนาะลุ้นเนาะ
เอ่อต่างประเทศก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่าไหนๆเราไปมี
อ๋อ
Call Me by Fire มาแล้วเนี่ย
เออ
ก็อาจจะมี
เออ
อย่างต่างประเทศนี่ต้องเป็นศิลปินที่เป็นต่างชาติหรือว่า
แต่ละเมืองเลยใช่ไหมฮะ
หรือว่าประเทศเราหรือยังไง
รอดูด้วย
เออ
อ่า
ไม่ลุ้นนะ
ไม่ไม่หลุดไม่หลุดไม่ยอม
ไอ้อีกเรื่อง
ไม่หลุดเพราะไม่รู้ไง
อ่ะอีกโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์
โปรเจกต์ดี
ครับ
โรงเรียนอ่าที่ที่เราจะต้องเริ่มถ่ายทำอะไรภาพยนตร์
ของเรา
จี ดี เอชนะ
เรื่องนี้อ่า
เออ
โหเรื่องนี้คือ
จี ดี เอช
โหผมไปเวิร์กช็อปผมแบบ มันแบบมันเป็นสองชั่วโมงที่อารมณ์แปรปรวนมากๆ เป็นการเอ่อ เวิร์กช็อปที่หนักหน่วงมากๆ แล้วก็ในแต่ละครั้งที่เจอแต่ละคนน่ะคือมันมีมวลที่ต่างกันไป แล้วก็บทค่อนข้างยากมาก challenge มากๆ ในแต่ละช่วง คือมันไม่มีอะไรที่ปล่อยผ่านไปในบท โดยที่มันไม่มีอะไรเลย มันมีทุกทุก beat มันจะมีสิ่งที่อยู่ข้างข้างในนั้นนะเยอะมากๆ โดยที่เราแบบต้องทำการบ้านมันกับมันดีๆมากๆ
ในในเรื่องนี้บทนี้เราจะต้องมีฉากที่ต้องโกนหัวหรืออะไรด้วยไหมครับเจฟ
อยากรู้ เออรอดูดีกว่ารอดูดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ก็ดู
แต่ว่าแน่นอนมันต้องมีการตัดผม มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในตัว
อ่า
appearance อยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าในในเชิงการแสดงคือ ผมจะไม่ใช่ตัวผมเองอยู่แล้ว ผมจะทิ้งเจฟ ซาเตอร์ไว้นอกเซตอยู่แล้ว มันจะมันจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย แล้วก็เราจะได้ไม่จัดตัวเองด้วยว่าเจฟ ซาเตอร์ทำอย่างนั้นไม่ได้เจฟ ซาเตอร์ทำอย่างนั้นไม่ได้เจฟ ซาเตอร์ชอบสิ่งนี้ไม่ชอบสิ่งนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือไม่ใช่เราละเอ่อแล้วก็ทุกอย่างในในในตอนที่เราไปถ่าย เราก็จะ concentrate กับมันมากๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำหรือยังครับเจฟโปรเจกต์นี้
เอ่อตอนนี้ เป็นช่วงเวิร์กช็อปอยู่
เวิร์กช็อปอยู่
เวิร์กช็อปอยู่แล้วก็ใกล้จะถ่ายทำแล้วก็จะมีช่วงที่แบบอ่าอาจจะมีการเปลี่ยนลุคนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อเหมาะกับตัวของตัวละครในเรื่อง
แต่ว่าคิวไม่ชนกัน
คิวเออเนี่ยนะจะยังไงฮะ
คิวยังไง
ก็ชนกันแหลกลาน
คนเหนื่อยคือใคร
เออก็
ผู้จัดการ
ก็ผู้จัดการก็ทุกวันนี้ก็เหนื่อย ส่วนผมก็ยังไม่เหนื่อยตอนนี้เพราะผมไม่ไม่รับรู้ ไม่รับรู้ก็ตารางไปรับรู้เอาข้างหน้าอะไรเงี้ยเออเพราะว่าในเวลาเดียวกันที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ จี ดี เอช เอ่อมีโปรเจกต์ใหญ่อันนึงเข้ามาแทรกที่ไม่ใช่ทั้งตัว ทัวร์อัลบั้ม
ตัว
มันเป็นอะไรที่เดี๋ยวทุกคนรอเดี๋ยวทุกคนจะได้ได้ได้รับรู้
อันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะเราอ่ะ
โปรเจกต์ แต่ว่า
ใช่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 
จะ launch ออกมาปีนี้หรือว่าปีหน้าคะ
ก็ผมคิดว่าช่วงปีหน้าปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้า ก็คือจะชนทุกโปรเจกต์ก็คือชนกันเลย
ชนกันแหลกลาน <laughs> ครับผม
เราแบ่งภาคได้นะ
เออ
เราแบ่ง part ได้นะ
เดี๋ยวผมให้น้องชายผมหน้าหน้าคล้ายๆกันอยู่แล้ว
อ่ะเหรอ
ส่งไปเลย ครับ
เอ ไอ เขาช่วย
อ่าใช่ครับผม
โอเคนะขอบคุณคร
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ับ